ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Sword of Justice นะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์พวกเกี่ยวกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อทำให้ชีวิตในการเล่นเกมมันง่ายขึ้นนะครับ ในสิ่งที่บางอย่างหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า น่าจะยังไม่รู้กันหลายคนก็แต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ คนที่ยังไม่รู้นะครับส่วนคนที่รู้ไปแล้วก็ ข้ามได้ครับหรือจะลองฟังดูก่อนก็ได้นะครับ อย่างแรก เรื่องของ status นะครับเรื่องของ status ผมอยากจะบอกว่าเกมนี้สามารถมีการเปลี่ยน status ได้นะครับ เปลี่ยน status ได้ ด้วยการที่เข้ามาที่ตัวละครนะครับ แล้วก็เลือกที่ฝึกฝนนะครับ ตรงนี้ครับมันจะมีให้เราเลือกว่าปกติเราจะถูกเซตมาอยู่ในรูปแบบของการโจมตีนะครับ ซึ่งก็คือเน้นค่าพละกำลังนั่นเอง หรือว่าถ้าเป็นสายอาชีพอื่นก็จะเป็นแบบทะเล ถ้าเป็นพวกสายกำลังภายในก็จะเป็นทะเลพลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายเป็นเลือดนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกเป็นค่าไวพวกวรยุทธ์ก็คือทำให้อัตราการ critical ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ หรือไม่คุณสามารถทำอิสระก็ได้ด้วยการเลือกปรับแต่งของคุณเองได้เลย ตามใจชอบว่าคุณจะปรับเท่าไหร่หรืออะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือสามารถ custom ตัวคุณเองได้เลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วกันลองดูแล้วกันว่าจะแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวละครนะครับ ต่อไป อันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนหลายคนอาจจะมองข้ามมา ว่ามันมีคลังเก็บของอยู่ที่ตัวด้วยนะครับบางทีเราไม่อยากจะรำคาญอะไรที่แบบว่ากลัวเผลอยงเผลอย่อยอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ใส่ในนี้ได้นะครับ แต่ก็จะมีของบางอย่างที่ใส่ในนี้ไม่ได้เช่นกันนะครับ เช่นใบโชคดีหรืออะไรพวกนี้ซึ่งมันจะไม่ให้เราเอาไปใส่เข้าไปนะครับ เช่นอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับจัดเก็บเปิบเห็นไหม พวกนี้ก็คือมันจะไม่ให้ใส่เข้าไปนะครับผม มานี้นะ เรื่องนี้ และอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญเลย คือเราจะรู้ผมขออธิบายเรื่องค่าของ สถานไอ้พวกเนี้ยค่าเนี้ยเขาเรียกว่าค่าพลังกายนะครับ พลังกายเนี่ยมันใช้ทำเยอะมากครับ เช่นการเปิดกล่องโจร แต่ถ้าโจรชั้นสูงเราต้องเอา stamina มาแลกเนาะ เช่นร้านค้า เช่นร้านค้า ร้านลมฟ้านะครับ เนี่ยพวกเนี้ยก็จะเป็นเนี่ยที่รูปนก ก็คือใช้พลังงานหมดเลย เปิดกล่องหรือใช้แม้กระทั่งใบ โชคดีนะครับ แล้วพวกเนี้ยถามว่าเรากดใช้พวกนี้ไป เราก็เสียพลังงานไปฟรีๆสิ ทำไมถึงเราถึงไม่เอาไปทำอาชีพมันไม่คุ้มกันหรอ จริงๆต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เสียไปฟรีๆครับ คือเราทุกครั้งที่เราใช้พลังกายหรืออะไรอย่างนั้นกดไปอ่ะ มันจะมาคืนในรูปแบบของ EXP ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้แล้วกัน เห็นไหม มันจะมี EXP เนี่ยอันเนี้ย ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนแปลง EXP อันเนี้ยมาเป็น EXP ของไอ้พวกอาชีพเราได้นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพของเราได้ คือง่ายๆว่าสมมุติว่าอย่าง ผมเรียนเต้น สมมติผมเป็นเต้นอ่ะ ผมเป็นเต้น ถ้าเต้นเนี่ยมันก็คือแค่เต้นแล้วก็แบบมีโอกาสลุ้นใบนู่นใบนี่หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม หรือไม่ก็ผมอาจจะทำเป็นพวก ช่างฝีมือ ซึ่งมันก็แค่ craft ของไปเฉยๆไม่ได้อะไรมากมาย เพราะเรา craft แค่ของที่จำกัดอยู่แล้วเนาะ ไม่ได้ craft แบบของที่แบบ ใหม่ๆ อะไรเงี้ย เรา craft แค่ของที่เราจะขายส่วนมากนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา EXP เนี่ยไปอัด อันนี้พอดีของผมมันติดเลื่อนขั้นอยู่นะครับ เราสามารถเอา EXP ไปอัดมันได้นะครับ ก็คือ เอาแบบ EXP ไปอัดให้มันเลเวลขึ้นสูงนะครับ หรือว่าอันไหนที่เราต้องการจะรีบเร่งให้มันขึ้นคลาสสูงอย่างเงี้ยสมมติผมอยากเนี่ยไอโบราณวัตถุเนี่ยผมแม่งไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยเล่นเองเลย แต่ผมก็สามารถที่จะดัน EXP มันได้เนี่ยมันก็อัพขึ้นเลเวล2ได้ใช้50เห็นไหมครับอาจจะอัพได้เลเวล2เลเวล3เลยทีเดียวนะ เพราะงั้น EXP ตรงเนี้ยค่อนข้างจะ สำคัญนะครับ เพราะงั้นวางแผนดีๆ เช่นอาชีพที่แบบว่าคุณไปทำแล้วคุณจำเป็นต้องอัพเลเวลมัน แต่คุณแบบไม่อยากไปทำมันอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากไปทำมันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถใช้ตรงนี้ช่วยได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่หลายคนยังไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะครับ ว่ามันสามารถทำได้นะครับ นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับ เรื่องการเดินทาง การเดินทางเนี่ยมันจะมีอาหารของมันอยู่นะครับ อาหารของมันจะมีอยู่ มันจะแต่ละอาหารเนี่ยมันจะบอกว่าเนี่ย เพิ่มรางวัลอัตโนมัติ และการเดินทางของเปี้ยนจริง โอกาสให้สูงขึ้น ก็คือ ไอตัวละครเนี่ยพวกอีเวนต์พวกนี้มันจะเกิดขึ้นตามที่ต่างๆครับ มันจะเกิดขึ้นตามที่ต่างๆ แต่แต่ละที่จะมีของรางวัลไม่เหมือนกันเนี่ย รายละเอียดของรางวัลเห็นไหมครับเดี๋ยวดูนะเนี่ยอย่างเปี้ยนจริงเนี่ยอาหารที่เราจะให้เน้นมาพวกนี้มันจะเป็นอาหารเปี้ยนจริง แล้วโอกาสที่มันจะสุ่มได้อีเวนต์พวกนี้ก็จะเป็นเนี่ย มีโอกาสได้พวกนี้หนังสือ skill พวกนี้นะครับ มีโอกาสพวกนี้แล้วก็จะมีเนี่ยภายในอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ มีโอกาสได้เหมือนกันแต่ว่าโอกาสอาจจะออกน้อยหน่อยแล้วก็ของพวกของขวัญพวกนี้เนาะ นะพวกนี้ก็จะมีโอกาสเลือกคุณก็ลองดูแล้วกันว่าคุณสนใจเมืองไหน อย่างหางโจวก็จะเป็นศิษย์พี่คนไหน หรือเป็นตำราเล่มไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคุณก็ลองดูเนี่ย พวกนี้ดูได้เลยนะครับ ว่าอยากจะได้ มีโอกาสแต่ว่าต้องเข้าใจว่ามันมีโอกาสได้นะ มันไม่ใช่ได้ 100% นะครับ เพราะงั้นคุณต้องเข้าใจมานิดนึงนะอย่างพี่โรดข้างหรืออ่ะดอกอะไรพวกเนี้ย อ่ะคุณก็ลองดูว่าคุณอยากจะได้อันไหนนะครับ อันนี้ใครอยากได้เพลงถวายราชหรืออะไรเงี้ยก็ต้องมาหมู่บ้านเถาซีอะไรเงี้ยก็ต้องให้อาหารเป็นพวกปลาดองเหล้าอะไรเงี้ยก็ลองดูนะมันก็ดีกว่าไม่เพิ่มอะไรเลยนะครับ ก็เพิ่มโอกาสที่เราจะได้ขึ้นมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรจะรู้อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่ะ ต่อไป สำหรับ solo player ทุกคนนะครับ ผมแนะนำว่าทุกคนควรต้องมีกิลด์นะครับ ถามว่าทำไมต้องมีกิลด์เพราะแค่คุณเข้ากิลด์ครั้งแรกคุณก็จะได้ skill คุณเข้ากิลด์ครั้งแรกคุณก็จะได้ skill นี้มาแล้วนะครับ ผิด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  คุณจะได้ skill อันนี้มา แหมผมก็กดผิดย้ำย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ อ่ะ skill อยู่ตรงหมวดของ skill ร้อยสำนักนะครับ skill นี้นะครับ skill ท่าปราบพยัคฆ์ท่าปราบพยัคฆ์เนี่ยเป็น buff ที่เอาไว้ตีมอนนะครับถือว่าเป็น buff ที่ดีมากๆในช่วงต้นนะครับเพราะฉะนั้น buff นี้ยังไงก็ควรต้องมีไว้เพราะงั้นควรหากิลเข้าสักหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันมีนี่ ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีควรหากิลอยู่ประจำก็ได้นะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมต้องมีกิลอยู่ประจำเพราะว่ากิลเนี่ยมันจะมีพวกร้านค้ากิลเข้ามาแล้วก็มีพวกอะไรพวกนี้เพิ่มเข้ามาอีกนะครับก็จะมีพวกร้านค้ากิลมีอะไรเงี้ยเนี่ย ร้านค้ากิลก็จะมีพวกสแตมขวด stamina ขายมีที่ up ภายในมีที่เอาไว้ตีบวกนะครับแล้วก็มีใบที่เอาไว้ skill ด้วยเช่นกันนะครับของก็จะมีอีกเยอะแยะเลยมีภายในทองด้วยนะครับเพราะงั้น ต่อให้เป็นสาย solo player ยังไงก็ควรจะหากิลอยู่ไว้บ้างนะครับนะ ส่วนแต้มกิลที่คนหลายคนถามหาส่วนมากผมแนะนำว่า ให้ทำอันนี้ซะส่วนใหญ่นะครับขนส่งสินค้านะครับเพราะอันนี้ก็จะได้เหมือนกัน นะครับหรือไม่ก็เป็นพวกจับสายลับจับ spy หรือผจญภัยอะไรพวกนี้ซึ่งมันจะทำให้เราได้แต้มทั้งหมดนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมเตือนกันประจำก็คือ พวกใบโชคดีอะไรพวกนี้ก่อนจะกดคิดอะไรดีๆเพราะอาทิตย์หนึ่งมันได้แค่4ใบนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆว่าจะกดที่ไหนหรืออะไรยังไงนะครับและส่วนอันนี้ก็เคยเตือนไปแล้วเหมือนกันว่า แนะนำว่าให้ลงดันก่อนเราค่อยแลกนะครับยังไม่ต้องรีบแลกเพราะว่าได้ของซ้ำมามันจะเครียดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันใช้แค่40ก็จริงแต่ว่าพอต่อไปมันก็เป็น80แล้วนะครับเพราะงั้นคิดให้มันดีๆเนาะ หลักๆวันนี้ก็ทิกก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยววันไหนจะมีอะไรมาแชร์อีกก็จะบอกอีกทีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ควรรู้ก็คือ quest พวกนี้พยายามทำให้หมดนะครับผมพยายามทำให้หมดนะครับพยายามให้หมด เพราะว่า มันก็ได้ของด้วยนะครับได้ของด้วยก็ได้อะไรด้วย และอีกวิธีหนึ่งก็คือ อันนี้ขอแถมอีกนิดนึง guideline อันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเชื่อได้นะครับประมาณ 10% หรือแล้วแต่ที่เหลือคือเอาเป็นแบบว่าเป็นตัวกลางเกณฑ์กันแล้วกันที่ว่า นักดาบควรจะมีหรืออะไรเงี้ยทุกอาชีพควรจะมีเขาก็จะแนะนำส่วนของเขาแต่ถ้าเราไม่ชอบตรงไหนเราค่อยไปปรับให้มันเป็นแบบของเรานะครับแต่ว่าพยายามลองดูก่อนนะครับว่า ดูเป็นเกณฑ์ว่าเราต้องปรับอย่างนี้อย่างนี้ลองเช็คดูก่อนแล้วเรามา test damage อ่ะสุดท้ายแล้ว อันเนี้ยคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เจอมาบ่อยมาก ที่ test damage test ยังไง กดไปถ้าเป็นผมนะผมจะกดที่กิลครับแล้วก็เข้าอาณาเขตกิลนะอันนี้ถามกันมาเยอะมาก เจอบ่อยใน stream เลยนะครับก็เนี่ยคือเดินนะครับเดินข้ามประตูมา เดินข้ามประตูปุ๊บเลี้ยวซ้ายทันที นี่เลี้ยวซ้ายทันทีเข้าประตูกิลมาเลี้ยวซ้ายทันทีแล้วก็ให้พาไปที่สนามได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงอ่ะอันนี้พอเข้ามาเสร็จปุ๊บคุณคุยกับตัวนี้ที่เขามุงๆกันเนี่ยแล้วก็เปิดท้าทายนะครับมันจะเป็นไอ้นี่ ทีเนี้ย พอคุณจะเริ่มตีอ่ะคุณกดเรียกหุ่นฟางออกมานะครับ มันก็เป็นหุ่นฟาง มันจะเป็นหุ่นฟางของ patch 1.1 แหละ น่าจะเป็น patch นะฮะ ทีนี้แต่ว่าไอ้สถิติ damage เนี่ยผมจะไม่ค่อยดู ผมชอบดูเป็นdamage per second มากกว่านะครับ ผมชอบดูเป็น damage ต่อวิมากกว่าเนาะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเราเป็น DPS เนาะ เพราะงั้นก็ดู damage ต่อวิ ที่เหลือแล้วก็ test ได้เลยนะครับ พอ test ได้เลย ประมาณนี้นะ ที่เหลือก็เรียนรู้เอาแล้วกันนะครับ ว่าเป็นอะไรยังไงมั่ง เอาสั้นๆประมาณนี้ เพราะว่ามันมีหลายคนที่บางอย่างก็เข้าใจบางอย่างไม่เข้าใจอะเนาะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณคนที่ตามมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ 8,000 แล้วนะครับ มุ่งสู่ 9,000 และ 10,000 กันต่อไปนะฮะ ก็จะพยายามทำคลิปทุกวันนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ